ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนคือการเติบโตของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เราเรียกกันว่า SME ข้อมูลสถิติจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แสดงให้เห็นว่า SME ประมาณเกือบ 3 ล้านรายเป็นแหล่งจ้างงานถึงประมาณ80%ของการจ้างงานทั้งประเทศ SME สร้าง GDP คิดเป็น37%ของประเทศมูลค่าการส่งออกของประเทศเป็นการส่งออกโดย SME ถึงเกือบ30%แม้ว่า SME จะมีความสำคัญรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาจะมีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุน สนับสนุนสินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพ แต่ปัญหาที่ผ่านมาพบว่า ผู้ประกอบการและประชาชนโดยเฉพาะ SME ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศโดยรวมไม่พัฒนาเท่าที่ควร แม้ผู้ประกอบการรายย่อยที่มีแผนธุรกิจที่ดีเมื่อไปขอกู้เงินจากสถาบันการเงินเพื่อพัฒนาธุรกิจตนเองแต่เมื่อขาดหลักทรัพย์ค้ำประกันจำนำจำนองไม่ได้หาผู้ค้ำประกันไม่ได้ก็หมดสิทธิ์มิฉะนั้นก็จำเป็นต้องไปกู้เงินนอกระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง
เรา ไม่มีโฉนดที่ดิน อะไรพวกนี้แล้วเราก็เลย กู้ไม่ผ่านค่ะ
ระบบกฎหมายไทยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีหลักประกันเพียง3ชนิดคือจำนองจำนำและการค้ำประกันด้วยบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดไม่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจที่ปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงไปมากกล่าวคือ จำนองต้องนำทรัพย์สินไปตราไว้ ซึ่งได้แก่อสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์มีทะเบียนบางประเภท ส่วนจำนำมีข้อจำกัดว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ และต้องมีการส่งมอบให้แก่ผู้รับจำนำส่วนค้ำประกันถ้าไม่มีบุคคลที่น่าเชื่อถือมาค้ำประกันให้ก็ไม่สามารถกู้ยืมได้ ในการปฏิรูปกฎหมายซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานอันหนึ่งในการพัฒนาประเทศและสังคมไทยกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจจึงเป็นกฎหมายใหม่ในการนำมาใช้เพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มโอกาสในการพัฒนาธุรกิจโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมของไทย หลักประกันทางธุรกิจที่เพิ่มขึ้นได้แก่กิจการ สิทธิเรียกร้อง วัตถุดิบในการผลิต สินค้าคงคลัง ทรัพย์สินทางปัญญา และสิทธิต่างๆที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ อาทิ สิทธิในบัญชีเงินฝาก สิทธิการเช่า และสิทธิในการอนุญาตให้ใช้สิทธิ แม้ว่ากฎหมายหลักประกันทางธุรกิจจะเป็นกฎหมายใหม่สำหรับประเทศไทย แต่ในประเทศต่างๆที่สนับสนุน SME จะมีกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจทั้งสิ้น ซึ่งรู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อที่เรียกว่า floating charge หรือ Secure Transaction จนมีการนำเอากฎหมายหลักประกันทางธุรกิจเป็นดัชนีชี้วัดอันหนึ่งของการประเมินความสามารถในการแข่งขันและความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ อีกทั้งเป็นปัจจัยที่ต่างชาติจะพิจารณาตัดสินใจว่าจะลงทุนที่ประเทศไหน ด้วยตระหนักถึงความสำคัญ คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายจึงมีการรับฟังความคิดเห็นจากบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนอย่างจริงจังมากที่สุดถึง 17 เวทีทำให้มีข้อมูลและความเห็นนำมาประมวลร่างกฎหมายฉบับนี้ให้มีความรอบคอบครอบคลุมสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดสอดคล้องทั้งความเป็นสากลนานาชาติและสภาพความเป็นจริงของสังคมไทย
ถ้าเราแก้ไขปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ จะทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กรายย่อยที่เรียกว่า SME ซึ่งเป็นรากฐานทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยสามารถแข่งขันได้ AEC ไม่จะมาถึงเนี่ยยิ่งช่วยทำให้เราแข็งแรงพอที่จะต่อสู้แข่งขันกับทุกประเทศได้ มีกฎหมายฉบับนี้มีคนถามผมว่ารูปธรรมที่ดีจะเกิดอะไรขึ้น รูปธรรมที่ดีที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ เมื่อเรามีกฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับ สถานะของประเทศในการแข่งขันทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้นทันที เพราะมันเป็น KPI ตัวหนึ่ง ในการวัดความสามารถในการแข่งขันได้ของประเทศ ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ที่เรียกว่า SME ที่มีอยู่ประมาณ 2.7 ถึง 2.9 ล้านราย ตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยและภาครัฐที่เกี่ยวข้อง มีเพียง 700,000 รายที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ อีก 2 ล้านรายเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน พวกนี้เนี่ยก็ต้องดิ้นรนไปหาเงินทุนนอกระบบ ทำไมเราต้องช่วยเขา SME คือเสาเข็มที่ถูกปูพรมไปทั่วประเทศ ถ้า SME ไม่แข็งแรง ระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมไม่แข็งแรงหรอกครับ นี่คือเหตุผลที่เมื่อเขาไม่มีโอกาส เขาเกิดความเหลื่อมล้ำ เราต้องช่วยเขา ที่ต้องช่วยเขา เพราะเขาสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศด้วย กฎหมายฉบับนี้พยายามจะเปิดโอกาส แล้วทำให้ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการครับ
ลำพังกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจฉบับเดียว อาจจะไม่สามารถปฏิรูปลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจได้ทั้งหมด แต่สามารถพูดได้ว่ากฎหมายนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการแก้ไขโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเพื่อลดอุปสรรคให้ประชาชน และผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งทุนมากขึ้น เกิดความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและพัฒนาธุรกิจตนเองได้เต็มศักยภาพทางนี้ก็ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการและภาคสังคม จะต้องร่วมสนับสนุนปฏิรูปความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจไทยต่อไป